สวัสดีค่ะพี่น้อง มื้อนี้ Kru Jai กินข้าวกับป่นปลาข่อจ้ะ ได้ปลาข่อมาก็เลยมาต้มป่นตอนหนึ่งจ้ะ แล้วก็ลวกผัก อันนี้ลวกผัก ผักสเปนิช ผักอัน แล้วก็ผักอันอิหยังก่อนเนี่ย บีทรูท แล้วก็แครอท กับผักอันนี้จ้ะ อันนี้ผักกินสด ผักอ่าผักชีล้อม แล้วก็ผักอัน ผักแป้น อันนี้พาสลีย์จ้ะ ใบอัน ใบอิหยังก่อน เก็บมาแต่เมื่อวานนี่เหี่ยว ใบสะระแหน่จ้ะ แล้วก็กระเทียมจ้ะ ก็อันนี้ก็คือหมูแดดเดียวจ้ะ หมูแดดเดียวทอด นี่แหละจ้ะพี่น้อง ก็กินง่ายๆจั่งซี้แหละเนาะจ้ะ เนี่ยข้าวเหนียว กระติบข้าวเหนียว Kru Jai นี่จ้ะ มักกินข้าวเหนียวเนาะ เขาว่ามันบ่ดีก็จักสิว่าจั่งใดล่ะจ้ะ นี่พี่น้อง คำข้าวคุยป่น นี่แซ่บคักพี่น้อง มักกินแบบนี้จ้ะ กินอิหยังก็บ่แซ่บคือกินแบบนี้ คนบ้านนอกเนาะ กินบีทรูทหลาย พี่น้องเอ้ย เหี่ยวออกก็แดง อืม ปลูกเองกินเอง ทุกอย่างเก็บจากสวนนะจ๊ะ อันปลาข่อนี่ไปซื้อมาจ้ะ อันนี้ป่นตอนเดียวนะจ้ะ กินผู้เดียวเนาะ มันก็ได้หลายอยู่เดะจ้ะพี่น้องจ้ะ จ้ำป่นแครอทอืมเบิ่งบรรยากาศพี่น้อง ลมลมมันหนาว มื้อนี้ Kru Jai บ่ไปเฮ็ดงาน ลมว่อยว่อยอันนี้เนื้อแดดเดียวที่ Kru Jai เฮ็ดนั่นล่ะจ้ะ แซ่บ เรามักแบบใดเราก็เฮ็ดแบบนั้น เอาใส่กล่อง กินบ่หมดปิดฝาเก็บเลยจ้ะ ง่าย จ้าพี่น้องจ้าไว้แค่นี้แหละนะจ้ะ เดี๋ยวจะกินข้าวก่อน นี่ผักชีล้อม ตอนนี้กำลังงาม จ้ะบ๊ายบายบ๊ายบายเป็นกำลังแรงใจ Kru Jai ในเด้อจ้ะพี่น้องจ้าบ๊ายบายพ้อกันคลิปหน้าจ้ะ อืมแดดออก เพื่อนเก่าเพื่อนใหม่สุขภาพร่างกายแข็งแรงเด้อจ้ะเบิ่งฟ้าออสเตรเลียจะเป็นฟ้าที่งามนะจ้ะสีฟ้างามงาม นี่นั่งกินข้าวอยู่นอกซานจ้ะ อุดมไปด้วยปลาร้านะจ๊ะกินในบ้านบ่ได้เหม็นเพิ่นเหม็นจ้ะ กินนอกบ้านจ้ะพี่น้องจ้านี่แหละเมียฝรั่ง กินข้าวนอกบ้านจ้ะพี่น้องจ้าบ๊ายบายบ๊ายบาย สุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำรวยเด้อจ้ะบ๊ายบายบ๊ายบายจ้ะ